ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบแข่งขัน ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ทุกที่ทั่วไทยครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้พร้อมกันทั่วทั้งประเทศนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบแข่งขันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ หลายท่านครับที่ สมัครแล้วหลายท่านที่ยังไม่สมัคร ท่านที่ยังไม่สมัครนะครับท่านก็ยังมีเวลาที่สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ในเรื่องของการสอบเนี่ยนะครับ หลายคนครับไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นอย่างไร หลายคนครับไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรอ่านหนังสืออย่างไร ในไร้นี้ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจครับว่าน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะครับจะต้อง อ่านหนังสืออย่างไรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็มา เริ่มอ่านหนังสือเริ่มต้นในการเตรียมตัวสอบ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งมีไลฟ์สดใหม่ๆก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านครับ ก็เริ่มต้นแบบนี้ครับว่าในการสอบเนี่ย จะมีการสอบแบ่งออกเป็น3ภาค หรือว่าภาคก ก็เรียกก็เป็นการสอบภาคก แล้วก็จะมีการสอบเนี่ยนะครับ วิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบภาคก ถ้าเราดูตามประกาศเนี่ย เราเห็นครับว่า ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบภาคกเนี่ย เรียกว่าเป็นภาคความรู้ความสามารถทั่วไปคือเป็นด่านแรกครับ จะมีคะแนนอยู่ที่100คะแนน ใน100คะแนนนี้นะครับ ท่านจะต้อง อ่านหนังสือ ทำความเข้าใจ ใน100คะแนนนี้ โดยเริ่มต้นจาก วิชา ความสามารถในการศึกษาวิเคราะห์และก็สรุปเหตุผล ความสามารถในการศึกษาวิเคราะห์และสรุปเหตุผลเนี่ยนะครับ จะมีคะแนนอยู่ที่30คะแนน แต่ว่าท่านเข้าไปดูในประกาศรับสมัครจะไม่บอกรายละเอียดแบบนี้ ท่านเจอคลิปนี้ของพี่วุฒิเพื่อน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับในการอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบ เรารู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องราวต่างๆที่ รายละเอียด ลงลึกละเอียดในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ท่านจะต้องมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการสรุปความ หรือ จับประเด็นในข้อความหรือ เรื่องราว ในส่วนนี้หมายความว่า ท่านจะต้อง มีความรู้ความเข้าใจ ในการอ่านบทความ อ่านแล้ว ก็มาสรุปความ ว่าไอ้ความที่เราสรุปได้เนี่ย สรุปว่าอย่างไร แล้วก็มา จับประเด็นข้อความ หรือเรื่องราว นะเป็นเรื่องที่จะต้องไป ทำความเข้าใจ ต้องไปฝึกฝนครับ ในเรื่องของการอ่านบทความการอ่านแล้วสรุปความแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ประการที่2ใน วิชาความสามารถในการศึกษาวิเคราะห์และก็การสรุปเหตุผลนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ความสามารถในการวิเคราะห์เหตุการณ์หรือว่าสรุปเหตุผลทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม วิเคราะห์เหตุการณ์นะ ท่านต้องรู้เกี่ยวกับการเมือง รู้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจรู้เกี่ยวกับสังคม ท่านจะต้องมีความรู้ ที่เกี่ยวกับการหาแนวโน้ม หรือ ความเปลี่ยนแปลงที่น่าจะ เป็นไปตามข้อมูลหรือสมมติฐาน ประการที่4ครับ จะต้องสามารถ ในการวิเคราะห์และสรุปเหตุผลอย่างอื่น เช่น สรุปเหตุผลที่เกี่ยวกับตัวเลขครับ และก็ข้อมูลต่างๆในการ คิดสรุป หาเหตุผล แล้วก็อุปมาอุปไมย ในเรื่องของอุปมาอุปไมยหลายท่านบอกว่าง่ายนะ แต่หลายท่านบอกว่ายากครับ เพราะมันต้องใช้ การวิเคราะห์ ต้องใช้เหตุใช้ผลอุปมาคือสิ่งที่มีอยู่แล้ว อุปมาคือสิ่งที่เอามาเปรียบเทียบครับ แล้วก็ในหัวข้อที่5ในส่วนของ30คะแนนแรกนี้นะครับก็คือ เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ความสามารถ ในการคิดหาความสัมพันธ์ เชื่อมโยงคำ ข้อความหรือ รูปภาพ มันคืออะไร ต้องฝึกฝนครับ ก็ถามว่า ใน5เรื่องนี้ น้องที่เรียนมาไม่ว่าจะเป็นปวชปวสปริญญาตรี ในห้องเรียน มีเรียนเรื่องนี้ไหม อ่ะพี่วุฒิไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นแค่ถามว่า น้องที่เรียนปวชปวสปริญญาตรีมาเนี่ย มีเรียนเรื่อง5วิชานี้ในการเรียนมาหรือไม่ ได้เรียนวิชาอุปมาอุปไมยไหม ได้เรียนวิชาการคิดหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงคำข้อความหรือรูปภาพหรือไม่ ถ้าไม่ได้เรียนมา ต้องมาฝึกฝนครับ ต้องมา เรียนรู้ต้องมา เตรียมตัวที่จะเข้าสอบในรอบนี้ครับ30คะแนนแรก ต่อมาครับ วิชาที่2ครับเป็นวิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการครับ อีก30คะแนน ในวิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการเนี่ย หลายคนครับ ไม่ได้เรียนกฎหมายมา ไม่เรียนกฎหมายมาทำยังไง การเริ่มต้นในการเรียนรู้กฎหมายบางคนว่ามันเป็นเรื่องยากครับ แล้วก็การเขียนกฎหมายเนี่ย คนที่เขียนกฎหมายเขาเขียนตามความเชี่ยวชาญตามความถนัด ในการเขียนกฎหมาย เขาก็จะมีวิชาที่ใช้ในการมีภาษาที่ใช้ในการเขียนกฎหมายเขียนตามความถนัด ของคนที่เขียนกฎหมาย แต่คนที่ไม่ได้เรียนรู้กฎหมายมาก่อนไม่ได้มีพื้นฐานของกฎหมายมาก่อน การที่เราจะไปทำความเข้าใจในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ย พี่มองว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ เริ่มต้นแบบนี้ครับ รัฐธรรมนูญแห่งรัฐอาณาจักรไทยเนี่ยทั้ง16หมวดทั้ง279มาตราแล้วก็ฉบับแก้ไขปี 2564 ที่ท่านต้องรู้ และในเรื่องที่2ครับ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินซึ่งเป็นหัวข้อที่พี่และเพื่อนจะนำมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังในวันนี้ เดี๋ยวให้จบ กฎหมายนี้ก่อน มีแก้ไขเพิ่มเติมถึง8ฉบับครับ มีกฎหมายในการจัดตั้งเนี่ยนี่คือในประกาศเนี่ยให้รายละเอียดเอาไว้ถ้าเกิดว่าเราไปดูประกาศรับสมัครเนี่ยเขาจะไม่ลงรายละเอียดในขอบเขตเนื้อหาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบ แต่ในเรื่องนี้เนี่ยพี่วุฒิเอาขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยมาบอกท่านอย่างละเอียดครับ วิชากฎหมาย13กฎหมายครับไม่ว่าเป็นกฎหมายในการจัดตั้งอบจ. กฎหมายในการจัดตั้งเทศบาลกฎหมายในการจัดตั้งอบต.กฎหมายในการจัดตั้งเมืองพัทยา กฎหมายเกี่ยวกับการกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล กฎหมายเกี่ยวกับการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี กฎหมายเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวก กฎหมายเกี่ยวกับงานสารบรรณ กฎหมายเกี่ยวกับเจตคติคุณธรรมจริยธรรมและก็ประวัติศาสตร์ของชาติไทยหน้าที่ของพลเมือง13เรื่องครับ ที่เป็นขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการออกข้อสอบครับ ใน13เรื่องนี้เพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้นะครับท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะกดแชร์คลิปนี้ ไปบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตัวสอบครับ พี่วุฒิและเพื่อน ให้ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบแข่งขัน เรียนรู้ วิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการกฎหมาย 13 ฉบับนี้ ท่านที่รับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะ ลงทะเบียนเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ภาคกในวิชาความรู้ความสามารถ ทางด้านกฎหมายหรือว่าความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการกฎหมาย 13 เรื่อง ในกฎหมาย 13 เรื่องนี้นะครับ วันนี้เฉพาะท่านที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ หรือท่านที่แคปหน้าจอนี้ ท่านลงทะเบียนวันนี้ สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นพิเศษครับที่ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับใน กฎหมาย 13 เรื่องที่ใช้ในการสอบแข่งขันในรอบนี้ สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติม สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ครับ นี่ ซึ่ง พี่วุฒิและเพื่อนก็จะมีรูปแบบในการเรียนรู้ให้กับท่านแบบนี้ครับว่า 1. ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจในตัวบทของ กฎหมายในแต่ละฉบับให้ครบถ้วนครับ อย่างนี้ครับ ในเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึง 8 ครั้งนะครับถึงครั้งที่ 8 เนี่ยคือปี 2553 ใน 8 ครั้งนี้นะครับ การเรียนรู้ในกฎหมายเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะเพื่อเอาแบบ ท่านที่ไม่มีพื้นฐานในการเรียนรู้เรื่องของกฎหมายเนี่ย ให้ท่านเข้าใจว่า กระบวนการขั้นตอนในการตรากฎหมายในบ้านเราเนี่ยกฎหมายทุกฉบับจะต้องผ่านการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อเอาไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ สูตรสำเร็จในการทำความเข้าใจในกฎหมายนะมาตราหนึ่งของกฎหมายทุกฉบับจะเป็นมาตราที่บอกถึงชื่อของกฎหมาย อย่างในมาตราหนึ่งนี้นะครับ ชื่อของกฎหมายเนี่ยก็คือชื่อว่า พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเริ่มต้นปีพ.ศ. 2534 เป็นฉบับที่1ครับ ในกฎหมายฉบับนี้นะครับ ในมาตราที่2จะเป็นมาตราที่บอกถึงวัน ที่ให้มีผลในการใช้บังคับ อย่างในมาตราที่2ของกฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่าให้มีผลในการใช้บังคับ ตั้งแต่วันที่ถัดจากวัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ประกาศเมื่อไหร่ ดีครับ 4 กันยายน 2534 ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือวันที่ 5 กันยายน 2534 เป็นต้นไป แล้วก็ไปยกเลิกกฎหมายก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นประกาศของคณะปฏิวัติ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประกาศของคณะปฏิวัติ พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประกาศของคณะปฏิวัติ ประกาศของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ แล้วก็ให้มาใช้ระเบียบ ฉบับนี้แทนครับ ในกฎหมายฉบับนี้จุดเน้นแล้วก็มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ คำถามถามว่าการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินไทยเนี่ย จัดระเบียบการบริหารการแผ่นดินไทยออกเป็นกี่ส่วน ถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งการบริหารราชการแผ่นดินไทยออกเป็นกี่ส่วน ท่านจะต้องตอบในห้องสอบครับว่า เราแบ่งการบริหารราชการแผ่นดิน ประเทศไทยออกเป็น3ส่วนครับ3ส่วนที่ว่านี้ คืออะไร3ส่วนที่ว่านี้นะครับส่วนที่1ก็คือการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนกลาง ส่วนที่2ก็คือการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนภูมิภาค ส่วนที่3ก็คือการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนของท้องถิ่น เราต้องมา ทำความเข้าใจในรายละเอียดครับว่าการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนกลางใช้หลักคิดทฤษฎีอะไร การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนภูมิภาคใช้หลักคิดทฤษฎีอะไร การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนของท้องถิ่นใช้หลักคิดทฤษฎีอะไร อันนี้ที่เราต้องมาทำความเข้าใจครับ แต่ในเบื้องต้นถ้าเกิดว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบที่ถามว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ส่วน ต้องตอบว่าแบ่งออกเป็น3ส่วน นะครับ3ส่วนนี้ก็คือส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่น ได้ละ1ข้อ ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารการแผ่นดินเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการ ท่านใดที่มาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็จะเป็นผู้รักษาการคำว่าผู้รักษาการก็คือเป็นคนที่ บังคับใช้ กฎหมายฉบับนี้ ในประการต่อมาครับ มาดูครับการจัดระเบียบบริหารการแผ่นดินในส่วนกลาง เริ่มต้นเลยนะครับ การจัดระเบียบบริหารการแผ่นดินในส่วนกลางเนี่ยใช้หลักคิดทฤษฎีของการ รวมอำนาจครับ เอาอำนาจที่มีอยู่เนี่ย มารวมไว้ที่ส่วนกลาง หมายถึงว่าเป็นการใช้หลักคิดทฤษฎีของการรวมอำนาจ เอาอำนาจที่มีอยู่ ไว้ที่ส่วนกลาง เวลาไปทำข้อสอบในห้องสอบเนี่ยเขาจะถามว่าการบริหารการแผ่นดินเนี่ยนะครับ ใช้ การบริหารการแผ่นดินเนี่ย การบริหารการแผ่นดินในส่วนกลางใช้หลักคิดทฤษฎีอะไร การบริหารการแผ่นดินในส่วนกลางใช้หลักคิดทฤษฎีของการรวมอำนาจครับ แล้วเวลาข้อสอบไปถามเนี่ย ข้อสอบก็ถามว่าการบริหารการแผ่นดินในส่วนกลางเนี่ย คืออะไรบ้าง นะครับ ปัจจุบันนี้ครับมีสำนักนายกรัฐมนตรี มีกระทรวง มีทบวง มีกรม ข้อสอบถามลงลึกไปอีกครับว่า สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีฐานะเทียบเท่าอะไร สำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเทียบเท่ากระทรวงครับ ปัจจุบันเรามีอยู่19กระทรวง บวกอีก1สำนัก และราชการในส่วนกลางนะครับมีกรมด้วยครับ หลังจากกรมแล้วเนี่ยยังมีส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง หน่วยงานที่เป็นข้าราชการในส่วนกลางนี้มี ฐานะเป็นนิติบุคคลครับ จุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งคำถามเป็นคำถามในห้องสอบครับ การจัดตั้งการรวมการโอนส่วนราชการในส่วนกลาง ไม่ว่าจะเป็นสำนักนายกเป็นกระทรวงเป็นทบวงเป็นกรมเนี่ยต้องตราเป็นกฎหมายอะไร ถ้าถามว่าต้องตราเป็นกฎหมายอะไรคำตอบครับจะต้องตราเป็นพระราชบัญญัติครับ เนี่ยได้อีกคำถามหนึ่งแล้วนะครับ ในประการต่อมาครับ การจัดตั้งทบวงโดยสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงเนี่ย ให้ระบุสังกัดไว้ ในกฎหมายฉบับนี้ครับ การจัดตั้งกรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม แล้วก็ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง ให้ระบุไม่สังกัด ในพระราชบัญญัตินี้ไว้ด้วยนะครับ การรวมการโอน ไม่ว่าจะเป็นผลของการจัดตั้งส่วนราชการใหม่หรือไม่ ถ้าไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้าง ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา เอาแล้วนะ เราเห็นว่า ในการเตรียมตรวจสอบเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเรา ดูข้อนี้ ตั้งรวมโอน ทำเป็นพระราชบัญญัติ แต่ข้อนี้บอกว่า รวมหรือโอน ถ้าไม่กำหนดตำแหน่ง หรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้น ให้ทำเป็นพระราชฎีกา ไม่เหมือนกันนะ สองอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าการตั้งขึ้นใหม่ ทำเป็นพระราชบัญญัติ รวมโอน ทำเป็นแล้วก็มีเงื่อนไขว่าไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราข้าราชการหรือลูกจ้างขึ้นใหม่ ทำเป็นพระราชฎีกา ประการต่อมาครับ ให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เราคุ้นชินกันก็คือกพ.ครับ และสำนักงบประมาณที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบดูแล ให้มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราข้าราชการหรือลูกจ้าง ที่จะตั้งขึ้นใหม่ หรือที่ถูกรวมหรือโอนไปตามกฎหมายนี้ เพิ่มขึ้นจนกว่าจะครบกำหนด3ปี นับแต่วันที่มีพระราชฎีกา มีผลใช้บังคับ อีกส่วนหนึ่งครับที่ข้อสอบจะถามได้เนี่ย ข้อสอบไอถามครับว่าการเปลี่ยนชื่อส่วนราชการ ในส่วนกลาง ต้องตราเป็นกฎหมายอะไร การเปลี่ยนชื่อส่วนราชการในส่วนกลางนะครับ ถ้าถามว่า ต้องตราเป็นกฎหมายอะไรคำตอบนะครับ จะต้องตราเป็น พระราชฎีกา นะได้หลายข้อแล้วนะ ประการต่อมาครับ การยุบ เห็นไหมการยุบข้อสอบถามครับว่าการยุบส่วนราชการเนี่ย ต้องตราเป็นกฎหมายอะไร การยุบส่วนราชการ ถ้าถามว่าต้องตราเป็นกฎหมายอะไร คำตอบนะครับ ต้องตราเป็น พระราชฎีกา นี่ ท่านจะต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดในการเตรียมตรวจสอบแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะ ลงทะเบียนเรียนรู้ 13 ฉบับของกฎหมายฉบับของกฎหมายที่ใช้ในการสอบในภาคกในรอบนี้ ด้วยโปรโมชั่นท่านสามารถที่จะ แคปหน้าจอ ในไลน์นี้ แล้วก็ สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่พี่และเพื่อนใช้เป็น ว่าเป็นช่องทางในการสะดวกประหยัด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่ กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ เมื่อกดติดตามช่องนี้เอาไว้ครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ